การพ่ายแพ้ผมคิดว่าพ่ายแพ้ได้หากการพ่ายแพ้ครั้งนี้แพ้โดยสุจริต เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ต้องทำให้ชัดเจนนะครับต้องต่อสู้กับเรื่องนี้ ให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าพวกเราจริงจังและไม่สามารถที่จะปล่อยผ่านในเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตต่างๆไปได้นะครับตรงนี้เป็นจุดยืนข้อแรกนะครับข้อที่2ผมเชื่อเสมอนะครับว่าการพ่ายแพ้เป็นเรื่องธรรมชาติแต่การพ่ายแพ้ที่รู้สาเหตุ จะเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่ยิ่งใหญ่และพวกเราจะสามารถที่จะกลับมาได้ครับวันนี้หากเรา รวบรวมกันสักนิดนะครับว่า เกิดอะไรขึ้นในบางพื้นที่ และเกิดอะไรบ้างเพราะการเลือกตั้งครั้งนี้ ไม่ธรรมดานะการเลือกตั้งครั้งนี้มีหลายปัจจัยมากถ้าวันนี้ทุกคน สามารถที่จะให้ข้อมูลทั้งหมดนะครับในรายเขตหรือในรายความรู้สึกในรายประเด็นต่างๆหรือแม้กระทั่งมีหลักฐานต่างๆได้ เราจะสามารถรวบรวมเรื่องนี้ และเปลี่ยนเรื่องนี้เป็นคะแนนนิยมเป็นความนิยมนะครับผมปวารณาตัวว่าไม่ไปไหนแน่นอนนะครับถ้าวันนี้กรรมการบริหารพรรคนะครับ ไว้ใจ แล้วก็ทุกคนยังยืนอยู่กับเรานะครับวันนี้เราพร้อมที่จะเดินหน้า ต่อไปด้วยกันนะครับ เมื่อผมออกมาจากรั้วมหาวิทยาลัยแล้วไม่มีทางที่จะกลับไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ห้องทำงานก็อยู่ข้างบนนี้นะครับผมรู้ว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนที่ท่านไม่ได้สามารถที่จะเข้าไปในสภาได้ แต่ยังไงก็จะไม่ทอดทิ้งทุกท่านนะครับแล้วก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับเพื่อที่เราจะกลับมาให้ได้ในการเลือกตั้งครั้งหน้านะครับผมขอบคุณนะครับ
<laughs>